สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาต้มน่องวัวหำแล้วเนาะ เอาใส่หม้อไว้อันต้มไปเหมือนแล้วเจ้ามันนานสุกเนาะ ต้มน่องวัวน่องวัวเจ้า ลอกวัวนั่นแหละ ถ้าอู้งามๆก็น่องวัวเนาะ ถ้าไผ่ประสอบกินขอเฮือผ่านไปนะเจ้าบ่เป็นหยังเนาะ จะเอายำใส่พริกลาบเจ้า ใส่พริกลาบเหนือเนาะ มันหอมบักแคนลำดีเนาะ ยำลกวัว ภาษาเยอะเยอะเจ้า ภาษาเต็มหม้อภาษาทั้งนั้นเลยเนี่ย ซื้อมากิโลเนาะ ป้าดาวต้มไปเป็นสมงแล้วเจ้าเนี่ย ใกล้จะสุกถึงมาเปิดไทย โทรศัพท์อีกอะ ต้มลูกวัวลูกวัว น้องวัว บ้านเฮาเป็นเฮาน้องวัวเนาะ ป้าดาวลากเอาจนน้ำใสเจ้าคนเนี้ย มันจะบะหมี่กินข้าวดีเจ้า เวลาเราเอามายำมันจะอร่อย ลองลองดูสักสองสูตรนะเจ้า ต้มแบบน้ำข้นๆแบบบ่ใครล่างกันนั่นนะ แล้วก็แยกเอามาสักนิดหนึ่ง แยกเอาดิบๆนั่นนะเจ้า แล้วก็ไปล้างให้สะอาด ป้าดาวล้างบีบล้างบีบเนี่ย มันเป็นเลือดทั้งนั้นเนาะที่อยู่ในภาษาเนาะ ล้างบีบล้างบีบ จนน้ำใสแล้วเอามาต้มมาเจ้า น้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงนั่นนะ ป้าดาวใส่พริกไว้ละผ่องแล้วเจ้า ตอนยำมันจะไม่ได้เมินดีเนาะ มานะเจ้าไผ่ชอบกินยำน้องวัวเนาะ ถ้าไผ่ชอบก็ผ่านไปได้เจ้า เป็นอย่างเนาะ ใส่พริกลาบเจ้า พริกลาบเหนือนั่นแหละ เพียงแต่เอามาคลุกเข้ากับอัน ตะไคร้หอมแดงหอมขาวหอมกำหนึ่ง เอามาตำรวมกันกับโคกขันเจ้า ซื้อมากิโลหนึ่งเนาะ เอามาต้มยำหมดเลย มันจะมีไผ่กินเจ้าในบ้านนี่มีแต่ป้าดาวเนาะ คนญี่ปุ่นปุ่นมากินเจ้า ความเผ็ดแล้วก็แล้วแต่ชอบ เผ็ดขนาดก้านี่ ใส่พริกสองข้างสามข้าง มันมีไผ่กินตัวเจ้า บักสาป้าดาวตัดเป็นแกนเป็นแกนเลยเนี่ย ตัดเป็นแกนเป็นแกนเลยอีกอะ เปียป้าดาวก็กินเผ็ดอะละลูกนี่ พริกใส่แล้วใส่แหม สามข้างสี่ข้าง ผักที่ใส่นี่ก็มีสะระแหน่ผักแพรว แล้วก็ผักชีไทยเนาะ หอมป้อมเปอร์บ่ใส่เจ้า ความจริงใส่ก็ได้นะหอมป้อมเปอร์แต่ของป้าดามันน้อยอยู่เนาะ ปลูกหลังบ้านนั่นนะ น้อยอยู่อีกอะ โอ้ขอได้ใส่ผักแพรวด้วยเจ้า ผักแพรวจะไปลืมเวลายำอันนอกวัววกหกวัวเนี่ย อืมเผ็ด เหมาะขนาดเจ้า มันล้ำเนี่ยมันเท่าหวายนะ <laughs> นั่นก็เดี๋ยวป้าดาเอาใส่ถ้วยก่อนเนาะ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ายำน่องวัว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเนอร์จำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ